ก็ถือว่า เป็นการระลึกนึกถึงคุณ ของพระพุทธองค์ ที่ดับขันธปรินิพพาน นานมาแล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันวิสาขปุณณมีวิสาขบูชา เป็นที่รู้กันว่าเป็นวันที่ประสูติตรัสรู้ และเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งล่วงแล้วปีนี้พศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เราก็ยังระลึกนึกถึงคุณ คนมีประโยชน์ บุคคลที่สร้างคุณสร้างประโยชน์ไว้สมควรที่จะระลึกนึกถึงคุณ สร้างประโยชน์ทั้งทางโลก สร้างประโยชน์ทั้งทางธรรม พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นผู้ที่สร้างประโยชน์ในทางธรรมองค์การสหประชาชาติถือว่า เอาวันวิสาขปุณณมีวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญ ของโลก เป็นวันของโลกก็ว่าได้ เพราะว่าเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นในการที่ตรัสรู้ในการที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน เป็นเดือนเดียวกันเป็นเดือนเดียวกันก็ถือว่าเป็นเหตุที่อัศจรรย์ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ แสดงปรากฏให้เห็น อีกอย่างหนึ่งก็คือธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ก็ได้ ช่วย สังคมอันนี้คือสร้างประโยชน์แก่สังคม พระธรรมสร้างประโยชน์แก่โลกพระธรรมสร้างประโยชน์แก่สังคม ใกล้เข้ามาก็คือสร้างประโยชน์แก่ คน บุคคลคนนี่แหละสร้างประโยชน์ต่อคนเพราะว่า ชุมชน คนหรือว่าประเทศ ก็คนนั่นแหละเป็นคนทำคนนั่นแหละเป็นคนสร้าง เมื่อมีเขาบอกว่ามีผู้คน คนสร้าง คนแหละเป็นผู้ทำลาย ทั้งเป็นผู้สร้างและผู้ทำลาย ฉะนั้นเหตุที่ต้องระลึกนึกถึงเหตุที่มีเขาบอกว่า นำเอา แนวคิดนำเอาคำสอนมาเป็นที่ระลึกที่ยึดถือ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้เกรงกลัวต่อสิ่งที่จะทำร้ายทำลายกัน อันนั้นคือคือต้องนำธรรมคำสั่งสอน ใช่ว่าจะเป็น ทางพระพุทธศาสนา ศาสนาอื่นก็เช่นเดียวกัน ก็นำธรรมคำสั่งสอนนั่นแหละทั้งคริสต์ทั้งพราหมณ์ทั้งอิสลาม อันนี้ก็ต้องมีศาสนธรรม มีศาสนบุคคล ศาสนวัตถุนะทราบแล้วว่ามีเสนาสนะถาวรวัตถุทั้งหลายทั้งปวงนี่คือศาสน วัตถุศาสนธรรมคือคำธรรมคำสอนก็มาจากศาสนบุคคล นี้เองเช่นเดียวกัน การที่จะสร้างคน บอกว่าสร้างคนให้มีแนวคิดเดียวกันสร้างคนให้มีคุณภาพก็ต้องนำธรรมคำสั่งสอนซึ่งเป็นคุณธรรมซึ่งเป็นธรรมที่ ได้ตรัสรู้ได้ตรัสรู้มาแล้วหมายความว่า คนทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ มีแนวคิดมีคำพูดมีคำสอน ไปหลายๆแนวแต่ว่าบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะ รักษาชีวิตรักษาโลกไว้ได้ คนเก่งๆคนพูดเก่งๆสร้างนิวเคลียร์คนพูดเก่งๆทำให้คน แบ่งแยกแต่งอะไร แตกกันประมาณนี้ ถามว่าเขาสอนเป็นไหมเขาก็สอนเป็นบุคคลสอนเป็นมีสติปัญญา นักปราชญ์แต่ก่อนสอน ไม่ใช่แต่พุทธองค์ นะ มีนักบวชทั้งหลายในสมัยแต่ก่อนนะไม่ใช่ว่าเฉพาะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้อะไร เอาเงินเขาบอกว่าเอาเงินไปซื้อนิพพานได้อะไรประมาณนี้นะ เห็นไหมเด็กอายุเท่าไหร่นะก็สามารถที่จะจูงจิตเชื่อมจิตอะไรเข้าไปได้ดังนั้นเราก็ต้องไปพินิจพิจารณาดูว่าอะไรคืออะไรเป็นยังไงถ้าบุคคลที่ไม่ได้ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาก็อาจจะไปเชื่อพระบางคนพระบางรูปก็อาจจะไปกราบก็ได้กราบเด็กประมาณนี้เนาะเพราะว่าไม่ได้มีสติปัญญาที่จะไป ฉะนั้นก่อนที่จะเชื่ออะไรก็บอกว่าให้มีปัญญาก่อน ไม่ใช่ว่ามีแต่ศรัทธาเนาะ ศรัทธาต้องตามหลังปัญญา ปัญญาต้องมาก่อน ศรัทธาศรัทธาคืออะไร ศรัทธาก็คือความเชื่อ ไม่ใช่ว่าพูดไปปั๊บจะเชื่อเลยนะ บางคนเนี่ยก็เชื่อง่ายๆเลยพูดปั๊บแล้วเชื่อ เชื่อหมดเลย นะเชื่อหมดเลยโดยที่ยังไม่คัดโดยที่ยังไม่กรอง ฉะนั้นสิ่งที่เกิดประโยชน์ เขาบอกว่าทำไม ถึงให้คน ถึงแสดงธรรมทำไมคนถึงบอกคนหมายความว่าเราถึงไปหาครูบาอาจารย์ เราก็ไปฟังธรรมเพราะว่าบางบางสิ่งบางอย่าง เราก็ไม่ทราบบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง มันใช่หรือไม่ใช่มันถูกต้องตามธรรมหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องไปทำ ไปฟังฟังแล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ใช่ว่าเชื่อไปหมดเลย เชื่อพระครูอยู่วัดหนองหะหมดเลย บอกว่า สร้างโบสถ์สร้างวิหาร โยมต้อง มีเท่าไหร่ทุ่มมาหมดเลยขายวัวขายควายอะไร บางคนก็เชื่อเนาะศรัทธา ศรัทธาพระครูได้พระครูบวชมานานก็น่าจะศรัทธาอยู่แล้ว บางสิ่งบางอย่างพระครูก็พูดจนปากเปียกปากแฉะอย่างนี้ก็เหมือนเดิม รอแต่รางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวค่อยมาทำอย่างนี้ก็เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างพอทำได้ทำไป ทำไป บางสิ่งบางอย่างพอที่จะศึกษาได้ก็ศึกษา เพราะว่า มนุษย์คนเราเนี่ย เกิดมาก็ต้องศึกษานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไปศึกษาเฉพาะใน สถาบันในโรงเรียนอะไร <coughs> ทุกอย่าง ทุกอย่างภายในชุมชนสิ่งแวดล้อมศึกษา ด้วยกันหมดได้ด้วยกันหมด อยู่ด้วยกันก็ต้องศึกษาอะไรกัน ต้องศึกษา ใจกันใช่ไหมศึกษาจิตใจกัน อยู่คนเดียวก็ ดูความคิดดูอะไรตัวเอง อยู่สองคนขึ้นไปก็เริ่มละเริ่มศึกษาใจคอกันแหละ สามรูปสามคนสามคนขึ้นไปอยู่ในครอบครัวใหญ่ ถ้าไม่ศึกษาใจคอกันไม่รู้จัก นำธรรมะไปใช้ไม่รู้จัก เขาบอกว่ายับยั้งชั่งใจมีสติ มีสัมปชัญญะอะไร ก็ไม่สามารถที่จะ อยู่ด้วยกันได้ ประมาณนี้ฉะนั้น ก็ถือว่าบางสิ่งบางอย่างก็นำธรรมคำสอน ให้รู้จักเขาบอกว่า ถ้าเป็นเด็กก็คงจะไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเท่าที่ควรหรอกขนาดคนที่โตไปยังไม่รู้เลยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันอันนั้นก็ฟังแล้วก็ศึกษากัน ศึกษากันไว้ อีกอย่างหนึ่ง ก็คือพูดเรื่องอานิสงส์ อานิสงส์การสร้าง อานิสงส์การสร้างถาวรวัตถุทุกอย่าง สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาล ทุกอย่าง อันนี้อานิสงส์ที่จะได้ก็คือ บุคคลที่ได้ใช้ประโยชน์นั่นแหละเนาะสร้างโรงพยาบาลอันที่จริงโรงพยาบาลคนไปใช้ คนไปใช้ประโยชน์บ่อยเนาะไปไม่รู้แหละไม่รู้จะไปไหนเนาะเป็นไข้ไม่สบายไปไหน ไปวัดเหรอไปโรงเรียนก็ไม่ใช่เนาะ เป็นไข้ไม่สบายก็ต้องปรึกษาหมออะไร อันนั้นคือเขาได้ประโยชน์เขาทำประโยชน์แล้วก็ได้บุญด้วย สร้างสะพานสร้างสะพานแล้วไม่มีคนข้ามเนาะ สร้างไว้เฉยๆเสียงบประมาณไปเฉยๆก็ไม่มีประโยชน์ไม่ได้อานิสงส์อะไร เมื่อได้ประโยชน์อย่างสร้างวิหารสร้างโบสถ์สร้างศาลานั่นแหละ มีคนมาใช้ประโยชน์เยอะๆงานบุญต่างๆงานบุญกฐินผ้าป่าหรือว่างานกิจกรรมภายในวัด นะก็ได้อาศัย ศาลาอาศัยวิหารคนมาร่วมกันทำบุญคือมัน ทำให้มีความสะดวกสบาย บางสิ่งบางอย่างก็สะดวกสบายอันนี้คือได้อานิสงส์ อานิสงส์แก่ใครบอกว่าอานิสงส์แก่ อานิสงส์แก่ผู้สร้าง ผู้สร้างก็คือเรานั่นแหละเห็นไหมอานิสงส์ก็คือเรานั่นแหละ บางคนก็สร้างพุทธรูป ก็มีคนมากราบมาไหว้อันนั้นคือได้อานิสงส์แล้วคนที่สร้างได้อานิสงส์แล้ว สร้างโรงเรียนถ้าไม่มีเด็กไปเรียน แล้วจะมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเนาะ สร้างหลายๆโรงเรียนหลายๆ สองสามชั้นนะมีเด็กอยู่ไม่กี่คน ประโยชน์มันก็ไม่ได้เท่าที่ควรฉะนั้น ก็คือว่า จะได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่คนไปร่วมนะคนไปใช้ คนไปใช้ประโยชน์ทุกอย่างกุฏิวิหารลานศาลา อยู่ในบ้านได้ประโยชน์ เห็นไหมได้ประโยชน์ทั้งหมู่บ้านกองทุนได้ประโยชน์ไหมได้ น้ำประปาได้ประโยชน์ไหมก็ได้ไฟได้ประโยชน์ไหมได้อันนี้คืออานิสงส์อานิสงส์ในการสร้างฉะนั้นบางสิ่งบางอย่าง ก็ต้องช่วย ช่วยคนละเล็กช่วยคนละน้อยช่วยกันคิดช่วยกันทำอันนี้คือในด้านของศาสนา วัตถุศาสนาบุคคลอันนี้สร้างคนสร้างคนในสร้างยากเลยเนาะ สร้างคนในสร้างยากพอสมควรนะ ก่อนกว่าคนที่จะเกิดมาเป็นคนมันก็ยากอยู่แล้วเกิดมาแล้วจะสร้างเขาให้เป็นคนมันก็ยิ่งยากหมายความว่าสร้างเขาให้เป็นคนดี ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันไม่เกิดประโยชน์นี่มันก็ ยากเหมือนกันต้องร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละทั้งไทยบ้านทั้งหมู่บ้านทั้งวัด ฉะนั้น ทำไมก็บอกว่า ทำไมถึงพาเด็ก เข้าวัดพาเด็กไปทำบุญพาเด็กไปเขาบอกว่าเพื่อให้จิตใจนั้น จิตใจนั้นดีเนาะ จิตใจนั้นอ่อนน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักปรารภรู้จักกราบรู้จักไหว้รู้จักกราบรู้จักไหว้เนาะรู้จักพบปะนะพ่อแม่ก็เป็นตัวอย่างที่ดี เรานั่นแหละเป็นตัวอย่างที่ดีการพูดการจาพูดอะไร ทั้งหลายทั้งปวงเพราะว่าเขาก็นำมาจากเรานั่นแหละนำไปจากเรานั่นแหละบางสิ่งบางอย่างนำไปจากเราเพราะว่าเรา ทอดเราสืบทอดไป มันก็เป็นผลอันนี้คือเป็นผลเหมือนกัน ช่วยๆทำกันไปศาสนาบุคคลบอกว่าศาสนาบุคคลเนี่ย ก็ฝึกยากเพราะว่าคนเนาะคนก็คือคนนั่นแหละคนคือมนุษย์เนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าถาวรวัตถุไม่เหมือนรถไม่เหมือนอย่างอื่นที่ไม่มีชีวิตอะไรเราสามารถที่จะใช้ยังไงก็ได้แต่ว่าคนก็คือคน ศาสนธรรมอันนี้คือคำสอนอย่างที่พูดไปแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นำนี่แหละนำหลักธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้ แม้เสด็จปริ ดับขันธ์ปรินิพพานแต่ว่าธรรมคำสอนอันนี้นะคงอยู่ คงอยู่ถึงปัจจุบันก็ สองพัน สองร้อย สองพันสอง